เอาละครับผมกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะฮะ วันนี้เดี๋ยวเราจะ วันนี้เรามีภารกิจจะไป ช่วยน้องๆตีกลองนะครับ ตีกลองกีฬาสีนะครับของน้องๆ อุ้ยมืดจัง ตอนนี้คือผมกำลังออกบ้านนะ เพราะว่า เดี๋ยววันนี้เราต้องไปที่โบสถ์ก่อนนะทุกคน เพราะว่า เผื่อใครอาจจะยังไม่รู้นะครับผมเป็นคริสเตียนนะครับผม เดี๋ยวเราต้องไปโบสถ์ไปตีกลองก่อน แล้วเดี๋ยวเราก็ เดี๋ยวเราก็กลับ ไปช่วยน้องๆต่อนะครับ ก็วันนี้เราจะได้ไปหาน้องๆเวลาประมาณ บ่ายโมง เขานัดบ่ายโมงนะฮะ เดี๋ยวเราก็ต้อง ไป บ่ายโมงนะฮะ เที่ยงก็ต้องออกแล้ว โอเค เดี๋ยวผม พาทุกคนไปเจอกันที่โบสถ์ดีกว่า เดี๋ยวผมไปใส่รองเท้าก่อน บ๊ายบาย มาครับทุกคน ตอนนี้เรา ถึงโบสถ์เป็นที่เรียบร้อยแล้ว อันนู้นพี่เซฟนะครับ พี่เซฟไปแล้ว ไปแล้ว โอเค และนี่คือน้องสาวผมนะครับ นี่ปันปัน แล้ว เอ๊ะ เอ๊ะ
เฮ้
เอ๊ะ ไป เดี๋ยวผมพาไปดูบรรยากาศ ทุกคนเห็นคนที่นั่งอยู่ตรงนั้นไหม อันนั้นคือแม่ของผมนะครับ <laughs> โอเค ก็เดี๋ยวผมรอ ขึ้นไปตีกลองแป๊บหนึ่ง แล้วก็เดี๋ยว เดี๋ยวเสร็จจากที่นี่นะครับ เดี๋ยวเราก็จะไปต่อที่ เอ่อ เจ็ดร้อยปีนะครับ สนามกีฬาเจ็ดร้อยปี น้องๆเขาจะรอเราอยู่ที่นั่นนะครับ วันนี้จะเป็น อนุบาลรวมทั้งหมดในเชียงใหม่นะครับผม เดี๋ยวพาไปดูความน่ารักของเด็กๆดีกว่า เจอกัน โอเคมาครับทุกคน ตอนนี้เรากำลังจะ ไปที่เจ็ดร้อยปีกันนะครับ ผมพยายามพูดดังๆนะ ตอนนี้คือผมก็เสร็จจากโบสถ์เรียบร้อยแล้วนะฮะ เดี๋ยวเราก็ ไปรอฟงฟงที่เจ็ดร้อยปีนะครับ ไม่รู้ว่ามันจะมาหรือยัง โอ้ทุกคนครับตอนนี้คือเราใกล้ถึงเจ็ดร้อยปีแล้วนะ ทุกคนจะสังเกตนะว่าแบบรถเยอะมากนะฮะดูดิ ดีนะผมเอามอเตอร์ไซค์มา คือมันเป็นกีฬาสีเหมือนแบบของภาคนะครับเอ้ยของจังหวัดดิ คนเลยเยอะขนาดนี้นะโอ้ ตอนแรกผมคิดว่าผมจะไปไม่ถูกนะเพราะเพื่อนบอกว่า เพื่อนบอกว่ามันอยู่ตรงประตูหกนะครับแต่ว่าผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าประตูหกมันอยู่ที่ไหน เย้ มาครับทุกคนตอนนี้เราถึงสนามกีฬาเจ็ดร้อยปี ถึงแล้วนะฮะโอ้โห นี่เลย แต่รถติดมากเลยนะฮะ มาครับทุกคนตอนนี้เราอยู่ใน สนามกีฬาเจ็ดร้อยปีแล้วผมคิดว่าน่าจะเป็นตรงนู้นนะ ที่เราจะต้องไปนะ เพราะรถเยอะมากนะฮะ เดี๋ยวเราเราลองวนเข้าไปดูก่อนนะครับ อ๋อเนี่ยแหละผมว่าตรงนี้แหละเพราะว่ามันมีเขียนประตูไว้นะ อันนี้คือประตูเจ็ด ก่อนนะ ซึ่ง ถ้าประตูหกมันก็ต้องถอยหลังไปใช่ไหมทุกคน อ่ะ เดี๋ยวผมขอหาที่จอดก่อนนะครับ โอเคมาครับทุกคนตอนนี้เราหาที่จอดรถได้ละเดี๋ยวต่อไป เราจะไปหาฟง ไปตะกี้นะครับผม ทำโกโปรหล่นแล้วก็ตรงเนี้ยมันจะเป็นฝา เอาไว้ให้ดูหน้าตัวเองนะครับแต่ว่าผม ทำหล่นแล้วมันก็แตกนะครับแล้วตอนนี้ก็คือฟิล์มมันแตกแล้วเห็นหน้า ไม่ค่อยชัดนะครับ นี่ฮะ คนเยอะมาก แล้วตอนนี้ผมก็ใส่เสื้อแขนยาวผมร้อนมากเลยทุกคน เดี๋ยวนะ หายฟงกันเดี๋ยวผมเจอฟงแล้วเดี๋ยวมาถ่าย
ขบวนทีนะครับ
มา ทุกคนตอนนี้เราเจอฟงแล้วนะฮะ
ครับหลบไปด้านข้างก่อนนะครับรูปแบบขบวนลักษณะการเตรียมตัวนะครับเป็นลักษณะนี้นะครับ
ไปครับ เห็นเสื้อแดงแดงเปล่าทุกคน เห็นเสื้อแดงแดงเปล่า
เอาเข้าไปด้านข้างก่อนนะครับหลบร่มก่อน
เสื้อแดงอยู่ในกระเป๋า
อ๋อ
เดี๋ยวเราจะประกาศเรียกตั้งขบวนก็กลับมาเป็น
นี่ครับไอ้ฟงมาแล้ว
ครับผม
รูปนี้เลยนะครับ
คนคนเยอะมาก
ขอบคุณครับ
ใช่ครับ
ตอนนี้คนเยอะมากอ๋อนี่ไงประตูหก
ใช่
ไปะเดี๋ยวเรา
ที่จริงผมต้องได้ไปเดินถือป้ายตรงนั้นนะป้ายดาราตรงนั้นเขามันเขาทักมาหากูบอกเขาบอกไปเดินถือป้ายให้หน่อยได้ไหม
ใช่เหรอ
เออแต่กูบอกว่ากูเป็นตีกลอง
อ๋อไอโบไอโบกับใครอะ
ใครไม่รู้กูน่าจะได้ไปคู่โบแต่ว่าไม่เอา
โอเคไปเดี๋ยวทุกคนเดี๋ยวเราพาชมบรรยากาศดีกว่า
ครับผม
หนึ่งพันสองร้อยสิบ
คนเยอะสัส
คนนะครับ
ผมถือกล้องนี้
จะมีการ กล่าวเข้าห้ามนะครับแบบล้านนา
ครับผมตอนนี้เราต้องเดินฝ่าผู้คน
การฟ้อนเจ้าบา
นับล้านนะครับ
รัศมีนะครับจำนวนแปดสิบคนและการแสดงเพลงเชียร์จำนวนหนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบคนการแสดงสองรอบนะครับแจ้งมายังท่านผู้ปกครองทุกท่านนะครับ
เราต้องฝ่าผู้คนนับล้านไปนะครับทุกคน มาทางไหนครับ ตอนนี้เรากำลังเดินไปหาสีเรานะครับทุกคน คนมองเต็มนะครับ
การแสดงในรอบแรกนั้นจะยังไม่ไม่เข้าไปบันทึกภาพ
ตอนนี้เราพบพบเจอสีเราแล้วครับทุกคน
บุตรหลานลูกๆของท่านนะครับรอบที่หนึ่งก่อน
เราเจอสีเรา นะครับเรามาถึงจุดของเราแล้วครับผมสวัสดีครับ
เราจะอนุญาตนะครับให้ท่านผู้ปกครองนะครับได้ไปเก็บบันทึกภาพนะครับความประทับใจนะครับการแสดงของบุตรหลานของท่านในสนามจะ
โอ้สองตัว โอเคครับ
ขอความร่วมมือท่านผู้ปกครองนะครับเก็บบันทึกภาพได้
อันนี้คือสีของพวกเรานะครับทุกคน
ในการแสดงรอบที่สองนะครับ
อันนี้คือสีของพวกเรานะ ครับผม
เมื่อการแสดงเสร็จนะครับออกจากสนามนะครับ
คนเยอะมากครับทุกคนดู
แล้วก็จะเริ่มทำการแข่งขันนะครับกีฬาอนุบาลจังหวัดเชียงใหม่สิบนาทีนะครับ
คนเยอะมากไอ้วอล์กสวยแต่วันนี้วอล์กสวยวอล์กสวย อ๋อ อุ้ย
การแข่งขัน ก็จะ สลับกับการมอบกำลังประสิทธิ์นะครับจะมาเป็นประธานใน
คนเป็นล้านเลยนะครับทุกคนคนเป็นล้าน
เดี๋ยวมีอะไร
เจอกัน
มาครับทุกคนตอนนี้เรา เรานั่งพักอยู่นะครับแล้วก็ด้านบนนี่คือแบบเต็มไปด้วยน้องๆ น้องๆโรงเรียนเราหมดเลยนะครับ และนี่ก็ผมก็ใส่เสื้อแดงแล้วเปลี่ยนเสื้อ ปะ เดี๋ยวมีอะไรมาถ่ายต่อเสียดายอะตรงนี้แตกไม่น่าทำเลย
ทุกคนครับ ตอนนี้ เรามาจองรถให้ โจอี้ จองที่จอดรถ กัน นี่เชี่ยโคตรร้อนอ่ะแต่ว่าคนเยอะมากก็น่าจะสนุกอยู่นะครับนี่เดี๋ยว รอโจอี้มาแล้วค่อยพาไปทัวร์ตรงบ้านบ้านลม ตรงนี้กันไม่ใช่บ้านลมสิเขาเรียกว่าอะไร ก็ขายของกัน เรารอโจอี้มาเราหลบอยู่หลังรถกระบะ เรารอนายกมานะครับกว่าพีซีจะเปิด ทำไมพวกประธานต้องมาช้าตลอด ไม่เข้าใจ เดี๋ยวแล้วก็ รอนะครับ เจอกันตอนโจอี้มาแล้วเราพาไปเดินซื้อน้ำแตงโมแล้วกันเพราะว่าผมอยากกินน้ำแตงโมปั่นมาก เจอกันครับ ทุกคนครับตอนนี้โจอี้มาแล้ว เราไปซื้อของกินกัน เขาบอกตะกี้เขาบอกว่างานจะเริ่มแล้วเดี๋ยวเราพามาดูของโซนของกินโซนของเล่นกันบ้าง ว่าเรามีอะไรจะให้กินหรือเปล่า เราจะตามหาน้ำแตงโมปั่นเจอหรือเปล่า มาดูกันนะครับ
ร้อนมาก มาทุกคนตอนนี้เรา กำลังจะซื้อน้ำแตงโมปั่น ผมจะเอาน้ำมะพร้าวนะ เหนื่อยมาก
ร้อนมากครับ
มาทุกคนตอนนี้เราได้น้ำแล้วนะครับนี่
ครับผม
มะพร้าวกับแตงโมปั่น แล้วเดี๋ยวเราจะขึ้นไปที่เดิมนะครับ เพราะว่าตอนนี้เหมือนงานจะเริ่มแล้วมั้งไม่รู้เหมือนกันแต่อยู่ตรงนี้ร้อนมาก กลับที่เดิมดีกว่าบ๊ายบายเจอกัน ทุกคน เรามาเข้าห้องน้ำ ให้ผมเจอ
Wow.
อะไรอ่ะ
อะไร โอ้ย เหี้ย
อะไรอ่ะ
ใครเพิ่งมาเขียนวะโอเคเดี๋ยวผมไปเข้าห้องน้ำก่อนแล้วทุกคนดูห้องน้ำที่เราต้องเจอโอ้โห นั่งสนุกกันเลยทีนี้ไป เฮียทุกคน ดูด้านบนโอ้โห เป็นรูโคตรน่ากลัวแล้วถ้าสมมติว่าแบบมีคนกำลังนั่งอื้ออยู่ตรงเนี้ยแล้วแบบวิวที่เขาต้องเจอโอ้โหไม่ไหวจริง ผมเจอใครนะผมเจอใครนะ
เจอเพื่อนครับ
เจออะไรนะไม่ได้ยิน
เจอเพื่อนครับ
อยู่นู่นนะอยู่นู่นผมไม่รู้ว่าเห็นหรือเปล่านะ
เออ
ตอนนี้ก็ตอนนี้ก็แบบเสียงดังมาก
ได้
เดี๋ยวตอนเดี๋ยวตอนตีกลองผมจะฝากให้ครูถือกล้องถ่ายพวกเราสองคนนะ น่าจะเห็นอยู่นะ ตอนนี้อากาศเริ่มเย็นลงนะเพราะว่าแบบ ฟ้าเริ่มมีเมฆมาบังละ
ฝนจะตกหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ
ใช่ตอนนี้ก็แบบอากาศแบบ มืดครึ้ม เดี๋ยวมีอะไรมาถ่ายให้ดูอีกบ๊ายบาย
ทุกคนครับตอนนี้ เขา ให้ เด็กๆที่เต้นอ่ะให้ผู้ปกครองลงไปถ่ายรูปครับประมาณตอนนี้คนประมาณ สองล้านคนมารวมกันที่เจ็ดร้อยปีแล้วครับ เต็มสนามทุกคนเหมือนมดเลย ผมก็ผมก็โจเลยจะหนีก่อนนะครับหนีหนีไปหาอะไรกินก่อน
ผมจะโดนผู้ปกครองเหยียบตายแล้วทุกคน
เยอะเกิน เด็กเด็กมีน้อยเดียวนะครับแต่ว่า
ที่ เออ งานนี้นี่คือแบบเด็กไม่เยอะนะแต่เยอะผู้ปกครอง
จริง
ผู้ปกครองเยอะมาก
เยอะเกินนะครับทุกคน มาครับทุกคนไปหาอะไรกินกันเถอะ ด้านนอกก็คนเยอะไม่ไม่ค่อยต่างกันแต่ว่าน่าจะน้อยกว่าด้านใน อยากบอกอะไรไหมครับเพราะว่า ห้องน้ำเหม็นมาก
<laughs> จริงจริง
ห้องน้ำยังเหม็นนะครับทุกคนตอนนี้หลายๆโรงเรียนก็ได้ ทยอยกลับ ไปแล้วนะ นี่คนนี้ดีคนนี้ดี
ไอ้ฟงไอ้
อะไรครับ ถ่ายวิวฮะ สัมภาษณ์อะไร
สัมภาษณ์ไปเลยสัมภาษณ์อะไรก็ได้ไม่มึงกับไป
ไปดิ ไม่มีเขามีแม่เขาอยู่เปล่า
ไม่มีคนเดียวเลยล่ะ
บ้าไอ้ที่ไม่เอาไม่เอาไอ้ที่ไปไปไปเนี่ยเขาโทรหาแม่เขาแล้วน่ะ
อ๋อ
กลัวกลัวนะครับกลัวแต่น่ารักเขามองผมตั้งแต่ตอนมาซื้ออันนี้แล้ว
Wow.
ไปไปไป
นะครับทุกคนคือน่ารักได้ไงนั่นคือทุกคนเขาน่ารักได้ไง
โอ้มีลูกโป่งด้วยทุกคน
อะไรอะครับ
ปะทุกคนเดี๋ยวตอนนี้ผมว่าลงมาหาอะไรกิน นิดๆหน่อยๆ <laughs> แล้วเดี๋ยว เดี๋ยวเรามีอะไรน่าสนใจเดี๋ยวจะถ่ายนะครับตอนนี้คนเยอะแบบวุ่นวายตั้งแต่ทำวอล์กมาไม่เคยเจออะไรวุ่นวายวุ่นวายขนาดนี้มาก่อน โอเคเดี๋ยวมีอะไรมาถ่ายอีกบ๊ายบาย เอาไปเลี้ยงบ้านมาเพื่อนเนี่ย เห่าดีจัดเลยอะ ทุกคน ตอนนี้ฟงพกอาวุธลับ ฟงเอาอะไรมา เฮ้ย โหแล้วปืนสีชมพูอะ ไปครับ ตอนนี้เดี๋ยวเราจะกลับไปที่สแตนเชียร์นะครับ เราจะไป ตีกลองกันเหมือนเดิมนะฮะ
แล้วผมได้มาตีเรียบร้อยแล้ว นี่นี่ดูลีลาของครูเขาครับ ลีลาครูเขาดีจริงๆ <laughs> อายุไม่เกี่ยวครับอายุไม่เกี่ยว
ถ่ายโมถ่ายโมถ่ายโม
คนโคตรเยอะ สีทุกสีแม่งตีกันหมดเลยครับ เขาตีกันทุกสีอ่ะ ตีกันหมดอ่ะ
ไม่รู้แล้ว ไม่รู้เสียงอะไรเป็นอะไรแล้วตีกันหมด
ตีกันหมดเลยครับทุกคน ไว้มาเจอกันหน่อยตอน มีอะไรเด็ดๆนะ ตีกลองเสร็จไปสองเซตแล้วครับทุกคน เพลงแม่งโคตรตีกันอ่ะ แต่ม้วนอยู่ม้วนอยู่แต่อ่อม เหนื่อยเหนื่อยไปหน่อย พรุ่งนี้ขออนุญาตไม่ไปโรงเรียนนะครับ ดูหน้าเด็กครับดูหน้าเด็ก อะไรกูร้อนแรงจัด
เอ๊ะเอ๊ะ อะไรครับเนี่ย
ผู้มีเกียรตินะครับที่ ได้
เมาคีกลับมาครับทุกคน ว้าว ว้าว
การจังหวัดเชียงใหม่ท่าน กำลังประสิทธิ์นะครับซึ่งท่าน ได้
ดูคุณครู
ของเราในวันนี้นะครับนอกจาก นี้ยังมีท่านผู้อำนวยการกลุ่ม
อะไรอ่ะ
การศึกษาเอกชนจังหวัดเชียงใหม่นะครับ
หมอลำครับทุกคนหมอลำ
และท่านศึกษานิเทศนะครับท่านศึกษา นิเทศนริศราเลิศล้ำครับก็มาร่วม นะครับให้กำลังใจร่วมชมร่วมเชียร์เกาะติดนะครับที่สนามของเรา
คนมันคนมันคนมัน
เวลานี้ครับ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไป
เอวลั่นตัดอ่ะ ขออนุญาตเป็นมันกันนะครับทุกคน
ทุกคนครับตอนนี้เกิดเหตุยิงกาดนะครับยิงกาดมีคนร้ายบุกเข้ามาแล้วโอ้
กูยิงแม่งเลยสัตว์
โห น่ากลัวครับน่ากลัวมาก นี่น้องๆฮะ แล้วน่าจะมาถึงประมาณกลางกลางได้แล้วมั้งกลางเกือบจะจบอ่ะ
ใช่ครับอีกประมาณสองสามสองชั่วโมงมั้ยสองชั่วโมง
เออตอนนี้กี่โมงแล้วนะเดี๋ยว ดูก่อนตอนนี้ห้าโมงแล้ว ห้าโมงสองนาทีงานจบเขาบอกว่างานจบหกโมงนะทุกคน
ลมโคตรแรง
ลมแรงมากเหมือนฝนจะตกเลย โอเค ไปบ้านก่อน ไปได้เจอกัน โอเคครับทุกคนตอนนี้เราออกมาก่อนนะครับ งานเหมือนจะจบละใกล้จบแล้วแหละแต่ว่าผมขอออกมาก่อนนะฮะไม่ไหวละตอนนี้เหนื่อยมาก เดี๋ยวเราจะกลับ กลับบ้านกันเลยโอเค ครับเดี๋ยวเราก็จะกลับกันแล้ว
ครับผมเราแอบครูเขาเหนียวมาก่อนนะเพราะว่าเราล้าเกินเรา ขี้เกียจตีต่อมันนานเกิน เราเลยออกมาก่อน
โอเคครับเดี๋ยวไปเจอกันที่บ้านดีกว่าโอเคบ๊ายบาย ฟับกลับมาที่บ้านแล้วนะครับทุกคนโอ้โห น่าจะรอกันนานเลยฮะจริงๆจริงๆแล้วผมมีเรื่องจะสารภาพคือ วันนี้ที่ผมถ่ายอยู่ตอนอุ้ยสิววันนี้ที่ผมถ่ายอยู่ตอนนี้นะฮะผม ผมไม่ได้ไม่ใช่วันเดียวกันนะครับเพราะว่าผมเพิ่งจะได้มาตัดคลิปเสร็จวันนี้นะฮะผ่านมาประมาณ อาทิตย์อาทิตย์หนึ่งได้แล้วแหละมั้งทุกคนเนี่ยอันนี้คือกำลังตัดตัดคลิปนะฮะอันนี้คือตอนสุดท้ายแล้วนะเดี๋ยวผมจะเอาอันนี้ใส่ลงไป โอเคก็ปิดคลิปตรงนี้เลยแล้วกันเนาะโอเคสำหรับใครชอบคลิปนี้นะครับใครชอบคอนเทนต์อะไรแบบนี้ก็ช่วยกันคอมเมนต์มานะครับแล้วก็กดไลค์กันเยอะๆนะครับอย่าลืมกด Subscribe สำคัญที่สุดเลยคืออย่าลืมกด Subscribe นะฮะโอเคก็ โปรเจกต์กีฬาสีจบแล้วนะฮะแต่จะมีโปรเจกต์ไปสุโขทัยนะครับทุกคนไปสุโขทัยผมแบ่งเป็นสอง อี พี นะเพราะว่ามันยาวมากเลยตอนนี้ผม ยังไม่ได้ตัดเลยนะโอเคก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะฮะพูดอีกแล้วอ่ะ <laughs> โอเค ใครที่ชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะฮะสำหรับวันนี้ ก็ขอลาไปก่อนนะฮะคลิปน่าจะยาวได้ละตอนนี้ประมาณยี่สิบกว่านาทีไม่รู้ทุกคนจะดูจบหรือเปล่านะแต่ก็ขอลากันไปก่อนแล้วกันนะทุกคน บ๊ายบายฝันดี ผมก็ตัดคลิปนี้เสร็จก็จะไปนอนละเดี๋ยวไปตัดคลิปสุโขทัยกันต่อเจอกันบ๊ายบาย